สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องคิมกับจ่อย แฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะคิมก็อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ โซนวัดเขาพระนะคะ ซึ่งหมายนี้นะคะคิมก็จะอยู่เลยวัดเขาพระมาประมาณ สี่ร้อย เมตรได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ สี่ร้อย เมตรได้นะคะ วันนี้คิมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ และ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาตกปลานะคะ มาเที่ยวชมมาตกปลากันนะคะ ไปชมกันเลยนะคะนี่นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ จะมาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าจ่อยจะตกปลาได้ไหมนะคะโอ้นี่นะคะได้นะคะโอ้ปลาเขาเรียกปลากระมังนะคะ นี่นะคะ นี่นี่ปลากระมังนะคะเข้าอยู่นะคะ ตัวที่สวยนะคะ
หายปลาอะไรวะ
นี่นะคะ เราจะไปลุ้นกันนะคะ ว่ามันจะได้ไหมนะคะ
น่าจะไซส์มีไซส์อยู่ตัวเนี้ย
ใหญ่เปล่า
นั่นไงว่าแล้วบอกตะเพียนใหญ่ด้วย
โอ้ โหนี่นะตะเพียนได้นะโอ้โหได้ตะเพียนด้วยนะคะ นี่ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่โอ้โหเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะโซนเขาพระนะคะ ตะเพียนตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่เข้าแล้วตะเพียนนะคะ นี่ นี่นะคะ ตะเพียน
ไซส์นี้ก็โอเลยอ่ะ
จับแน่นๆนะ
เยอะเว้ยวันเนี้ย
หมานมากวันนี้นะคะท่านผู้ชมนี่นะก็จะมีพี่ๆนานๆนักตกปลามาตกปลากันอยู่นะคะนี่ด้านนี้ก็มีนะคะนี่ลุ้นกันนะคะว่าจะได้ไหมคะหูได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะโอ้โหปลาแปบตัวสวยนะคะนะคะท่านผู้ชมดูนะคะนี่นี่นะคะปลาแปบตัวสวยนะคะได้ไหมเนี่ยอุ้ยนั่นไงหลุด
ไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเวลามันกินแล้วมันก็จะดันขึ้นอย่างนี้เพื่อ
นี่นะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี่คะ
คุณลอย
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ไหมคะนี่ฮะอย่าให้มันจะโอ้โหนี่นะคะได้ด้วยนะคะนี่ปลาแปบนะคะโอ้โหสุดยอดเลยนี่ตัวสวยมากนะคะนี่ค่ะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โซนเขาพระนะคะ ปลาหมานมากเลย ปลาแปบ ปลาแปบ คุกขี้ดินเนี่ยล่วงมาคุกขี้ดิน ตัวสวยมากเลย ยามเย็นแล้วนะคะ นี่นะคะจะมีพี่ๆนาๆนักตกปลามาตกปลานะทางด้านซ้ายนะคะด้าน ด้านขวาของคิมนะคะก็จะมีพี่ๆนาๆนักตกปลามาตกปลากันนะคะนี่นะคะ วันนี้นะคะจะบอกเลยว่าโอ้โหหมานมากนะคะ วันนี้หมานมากนะคะเดี๋ยวคิมจะพาท่านผู้ชมนะคะนี่ไปดูปลานะคะที่ได้วันนี้นะคะนี่นะคะนี่ ไปชมปลาแล้วกันนี่นะคะวันวันนี้นะคะที่ได้ปลานะคะ เดี๋ยวคิมจะเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ วันนี้ได้ปลาตัวสวยๆอยู่นะคะวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน จะได้รับชมนะคะ นี่วันนี้นะคะ ตัวสวยๆอยู่นะคะนี่ นี่นะคะตัวสวยๆเลยนะคะ ชุบ นี่นะคะ วันนี้บอกเลยว่าหมานเหมือนกันนะคะวันนี้หมานนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าคิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาเที่ยว ชมเขื่อนป่าสักมาตกปลากันใหม่นะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ารับชมนะคะแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจคิมมาตลอดมาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้คิมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย